สำหรับคำถามที่บอกเรื่องก.ร.ต.ร.ครับ ผมเองก็ทราบ จากที่มีข่าวออกมาว่า ก.ร.ต.ร.เนี่ยได้มีการ แจ้งข้อกล่าวหานะครับ คือ ผมทราบจากข่าวนะครับว่ามีการ พูดในลักษณะว่าผมจะทำยังไงนะครับ ผมเนี่ยรู้ดีว่ากระบวนการขั้นตอนเนี่ย ของการพิจารณา ของก.ร.ต.ร.ซึ่งเปรียบเสมือนองค์กรอิสระ ตามกฎหมายพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติปี 65 ที่เกิดขึ้นมาใหม่เลยเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยในก.ร.ต.ร.เนี่ยจะมีขั้นตอนแล้วก็กระบวนการในการพิจารณาตามกระบวนการขั้นตอนนะครับ ถ้าผิดอาญานะครับ ก.ร.ต.ร.ก็จะมีการ ดำเนินการในเรื่อง ทุจริตละเว้นก็จะต้อง ทำอย่างไร ก.ร.ต.ร.คณะนี้เขาก็รู้ว่าเขาต้องทำอย่างไง แต่ถ้ามีการผิดวินัยจะร้ายแรงไม่ร้ายแรงนะครับ จะต้องเกิดจากการพิจารณาของก.ร.ต.ร.ก่อนครับ จะต้องมีการรวบรวมนะครับหลักฐาน จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาอย่างไรหรือไม่เนี่ย ไม่ใช่หน้าที่ผมที่ต้องไปถามก.ร.ต.ร.ว่าแจ้งใครหรือยังไม่ใช่ครับ เป็นเรื่องของ กระบวนการชั้นต้น ที่มีการร้องเรียนเกิดขึ้นนะครับเมื่อพบผิดอาญาผิดวินัยก.ร.ตร.ก็จะแจ้งกลับมาเองครับผม จะไม่ไป ก้าวล่วงการพิจารณาของก.ร.ตร.นะเกิดขึ้นนะครับ ผมมีมารยาทพอที่จะไม่ ไปถาม ถ้ามีเรื่องที่ก.ร.ตร.แจ้งมา เมื่อเสร็จสิ้นการพิจารณา หรือการวินิจฉัย ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนและกระบวนการของกฎหมายของกฎกตร.นะครับที่เกี่ยวข้องในหน้าที่และอำนาจของผม นะครับแล้วก็ยืนยันว่า ผมมีความเที่ยงธรรมแล้วก็เป็นกลาง เพียงแต่ว่าหากกระบวนการขั้นตอน เกิดขึ้นอย่างหนึ่งอย่างใดหน้าที่และอำนาจผมมีแค่ไหน ก็จะ ดำเนินการไปตามนั้นนะครับ การ ออกมาแสดงความเห็น หรือวิพากษ์วิจารณ์และชี้นำ ให้คนอื่นหรือสังคมเนี่ยมองภาพว่า ผมทำหรือไม่ทำอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ย ชี้นำไปเช่นนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะเกิดความไม่เข้าใจในขั้นตอนและกระบวนการของก.ร.ตร.นะครับ ผมไม่เคยถาม เมื่อ